สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแสบสุขุสุขคนนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับน้องลูกกี้แฟมิลี่พเชนชาแนล
วันนี้เราจะมากิน
มากินอะไรลูก
ตำ
ตำแต
แต ง
งไข่ต้ม
อันเนี้ย
เนื้อทอด
อืม
เนื้อทอด ทอดเนื้อ
เนื้อแดดเดียว
สิ้นหลอด <laughs> อ่ะ
อันเนี้ยลูก
กินเลยลูก ลูกหิวข้าวแล้ว
ต้ม
ไข่ต้มแล้วก็มี
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ
ข้าวเหนียวร้อนๆ มาครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำครอบครัวเบาเช่นนะครับ กับแม่น้องลูกกี้ แล้วก็น้องลูกกี้นั่งกลาง
ตำแตงบ่มีบักเขือเทศค่ะพี่น้อง ก็เลยตำแบบ
ว้ายนี่แหละตำแบบบ้านๆนะ
บ้านๆนะคะ <laughs>
อืม
กับบรรยากาศเป็นยังไงน้องลูกกี้
บรรยากาศยามแลงๆ ดึกๆแล้ว
ดึกแล้ว
<laughs> ข้างหลังมืดไหมลูก
วังเวง วังเวง <laughs> อ่ะ กินเลยลูก
เนื้อแดดเดียว
ให้ดูดูน้ำตัวเองก่อนเหลือนิดเดียว
ถึงบ่ล่ะ เขาจะเย็นไหมเนี่ย ตั้งนะ เดี๋ยวข้าวเย็นตั้งใกล้พัดลม
ให้ขอน้ำแม่หน่อย
เนื้อแดดเดียวย่าน้องลูกกี้ทำอร่อยมากเลย
เห็นปะ
อืม
ย่าเอาตากแดด ไว้อะ
อืม อร่อย
กองฟางวัวนั่นน่ะ
อืม
เด็กน้อยชอบขึ้นไปกินมาก
อืม ตำแตงนัวๆครับพี่น้อง
อ่าแม่อะ
กินข้าวก่อน
น้ำ
วันนี้ลูกน้องลูกกี้ไปเที่ยวไหนมาครับ
ไปเที่ยวนามาครับ
อืม
ร้อนไหม
ไม่ร้อนเลยครับอยู่นู่นเย็นสบายเห็นปูงา
ตึงแห
ใช่
ได้ปลาไหม
จริงๆปูงาบอกว่า จับมือเปล่า เขาจะจับจะจะจับได้ยังไงล่ะมือเปล่าปู
อืม
ปูงาใช้แหเอา
ใช้แหหวาน
ใช่ วัน
ปลูกปลูกงานหลอกลูกกี้เหรอ
ละ ใช่
<laughs> แล้วว่ากี่ตัว
ใช่ครับ
เพียงมือปื้อ
ไม่เห็นจะร้อนเลย มัวละ กินดีๆลูก
กินง่ายๆย่ำแรงๆครับพี่น้อง กินเพราะท้องบ่หิวเพราะนอนหลับ อื้อหือ
ห้ามจะเปิดคลิปได้เองเดี๋ยวกี้จะกระซิบกัน
อืม
ขอกระซิบหน่อย
<laughs>
รีบกิน กินบ่ทันพอเด้ กินบ่ทันเช่นโซ่ยเด้ <laughs>
ฟังเสร็จก็ยังน้ำลายไหลเลยครับ
อร่อยไหม
สักสองปาก
จับบ่
อีกกี่คำ
อีกเก้าคำครับ เพิ่งได้คำที่สองอ่ะอีกแปดคำ ผู้ชมนับอยู่นะ
ท่านผู้ชมดูอยู่ว่าลูกกี้อยากกินข้าวกี่คำ ต้องกินหลายๆลูกจอยเบิดล่ะปิดเทอมมาเนี่ย บ่ค่อยกินข้าวกินน้ำบ่คือไปโรงเรียน ไปโรงเรียนเนี่ยครูเพิ่นคุมแม่นบ่ ถึงเวลาต้องกิน
กินข้าวตรงเวลาด้วย
กินข้าวตรงเวลาแล้วก็กินแล้วก็นอน
ไม่ ไม่ครูให้ครูให้กินแต่ ครูไม่ได้บังคับครูบอกให้ใส่รองเท้าแล้ววิ่งลงไป
อ๋อป่ะ อ้ำกับพ่อก่อน
เอาไข่ต้มไม่เอา
เอาเอากับพ่อ
บ่เอา คำหนึ่ง ไข่ต้มมีประโยชน์คำเดียว ท่านผู้ชมดูอยู่
ก็จะกลายเป็นสามคำนะ
อืม
เคี้ยวให้หมด
อ้ำ
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยว
อืม ท่านผู้ชมดูอยู่ครับ
ข้าวติดคอแม่เอาน้ำมาหน่อย
นะ ทำเหมือนเด็กๆกันนะอร่อยอ่ะหรือว่าลูกกี้พูดอะไรนะ เอาบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ มา ให้พี่น้องได้รับชมกันเมื่อเนี่ย
แบบ
มีเสียงแมงฮ้องพร้อม
อืม ฟัง
อร่อย
อืม
อร่อย
สุกี้เพิ่นย้านเสียงแมงฮ้องเพิ่นขนลุก
แซ่บสุดๆ
ซุปแซ่บ
กุมซับไปไหม
ทำซุปมันน่ะ
อืม
คุณทรัพย์หิวข้าว
ผมเศร้าหิมครับ ผมเศร้าหิมครับ น้ำน้ำ
อืม
เช็ดปากด้วย
อืม แก้วน้ำหล่น
แล้วก็ลองดูน้ำแม่สีเหลืองเท่าไหร่
ข้าวเหนียวห่อนๆใส่กับตำแตงเผ็ดๆ
ถ้าแม่นเอาไปปิ้งเอาก็แซ่บเดะน่ะ
<laughs> ปิ้งยามเช้าเนาะ
กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน
พอแล้ว
กินอีกท่านผู้ชมนับอยู่
ถามท่านผู้ชมดูซิว่าวันนี้ได้อะไรกินครับ
ไม่ได้อะไรกินครับ
กินข้าวกันหรือยังครับ
กินกินจนท้องโตแล้วเนี่ย
<laughs> ถามท่านผู้ชม
กินจนท้องโตแล้วเนี่ย
อืม
อืม
ตำแตงเพราะ
ขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์ร้องยังไงอ่ะ ครับพ่อ
มาคักกับตำแตงนี่แหละ
ทรัพย์ร้องไงอ่ะ
เอ้ามันจะร้องยังไงอ่ะ
<laughs>
<laughs> กิ๊กกิ๊ก
ไปถามมันดูสิ
หมาหมาอะไรจะพูดได้อ่ะ
อืม ส่วนใส่ส่วนใส่กันนะ
ตำบ่ค่อยแซ่บปานใด เพราะว่า
พ่อไป
อืม
บ่มีบักเขือเทศ
แล้ว
บ่ค่อยมั่นใจเลย
แซ่บแล้วเนาะ
เนี่ยเต็มเลยอ่ะ
อืมอร่อย
เว้าล้อกินก็เป็นเนาะค่ะ <laughs> แซ่บล่ะเนาะเพิ่นว่า
นี่แล้วตำแบบ
อุ๊ย
ตำแบบบ้านๆมีเอื้อมอีกต่างหาก
<laughs> อิ่มอิ่ม
อิ่มอีหลีล่ะครับ
<laughs>
มีหลักฐานอยู่หั่น <laughs> เพิ่นเอื้อม
<laughs> อิ่มจริงจริง
อิ่มจริงๆครับ
นั่งรอพ่อก่อนแป๊บนึง
อยู่เป็นเพื่อนพ่อ
ไปนอนเปรผมไป
บาบาบา
<laughs> บ่บ่บ่
ย่านผีบ่
ผี มานั่งขอบมา
บาบาบา นั่งกลาง
ทำไมอะลูก
นั่งกลาง
นั่งกลาง
เฮ้ย อืม
ไอแมวตัวนั้นเดี๋ยวจะไปให้ขุมทรัพย์กินเลย
ทำไมอะลูก
มันลงจาน อาหารไม่อร่อย
ยังใหม่บ่ ยืมนะ
หม้อไป
คุมทรัพย์หิวข้าว
สมบ่มีเอาแบบนี้รถ
เศร้าหิวข้าว
อืม
ร้อนคักร้อนแน่เนาะ
ขอบ้างขอบ้างขอบ้าง
วันนี้สี่สิบเอ็ดองศา
บ่ โอ้ยสะพอดอก
ขี่มอไซค์เอาน้ำไปส่ง
มาไปส่ง
น้องเอาไป เอาน้ำไปส่งน้องลูกกี้อ่ะ ตอนแม่ขี่มอไซค์ไปน่ะ
น้ำไป
แค่ใกล้ๆเอง
น้ำ น้ำอะไร
ร้อนมากเลย น้ำเปล่าไงที่แม่ถือกระติกไปน่ะ กระติกสีชมพูน่ะ
อ๋อเอามาไว้เอากลับมาแล้วเหรอ
ใช่ครับ
นู่น
ร้อนมากเลย ขนาดใส่เสื้อแขนยาวนะ ใส่หมวกนะ
แซ่บคักอีหลี
แล้วแม่ทำไมไม่ไปนาปูหงาด้วยโคตรเย็นเลยอยู่นู่น
อุ้ยแม่อ่านหนังสือ
เย็นมากมากลมมา
สด
อืม
บูเสียง
นัว
อืม
ไข่ต้มราดพริก
อืม
อืม
เอามันเบิดเสียดายแซ่บแซ่บอีหลีครับพี่น้อง
ยั่ ว
ตำแตงต้องแบบนัวๆแบบนี้แหละ
เพราะว่าตำไปคราวหนึ่งก็สิจืดเนาะ แตงเพิ่นดูดน้ำ
อืม
มีหลักฐานอยู่นะเมื่อกี้ว่าอิ่มจริงอ่ะ
ใครอิ่มจริงครับ
นี่
ชื่ออะไรอ่ะ
นี่
น้องอะไรล่ะ
นี่
เอ้า บ่รู้ฮอดชื่อเจ้าของบาด
นี่
ชื่อน้องอะไรล่ะลูก
นี่ กี้
น้องลูกกี้ครับ
กี้ กี้กี้จะเรียกตัวเองว่ากี้
เอาคำสุดท้ายครับพี่น้องแซ่บครับอีดี
กินมะนาวด้วยสิครับพ่อ
อืม <chuckles> ใส่มาแล้วต้องกินใช่ไหมลูก
ใช่กินต้องกินให้หมด
อืม
อืมขนาดเพิ่นบ่มักส้มเด้อค่ะ
ใส่อีกอันนึงด้วยใส่อีกอันนึงด้วยพ่อ
เออ
บู สวงละ
เปรี้ยว สวงว่า
ซดน้ำได้หลายแล้วก็เข้าห้องูน้ำเบิดคืนบาดนี้
บ บ่มีรุ่นเนี่ย
ธาตุแข็งบ่
อืม ลำใส่เหล้าเล็ก
ไม่เราเหล็กหรอก ขนาดตอนนั้นกินกาแฟไปยังไม่รอดเลย
อืม
<chuckles>
เอาเรียบร้อย
สวัสดีครับ
ปิดคลิป อย่าเพิ่งพูดยังไง
อร่อยมากๆ วันนี้เอาบรรยากาศยามแรงๆ
โซเหล่
มาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่าน
โซเหล่ลูกกี้
เอาบรรยากาศวังเวงวังเวง กินไปด้วยระแวงไปด้วย ด้านหลังไม่รู้ใครมายืนอยู่ข้างหลังเนาะกี้ <laughs> เป็นคนขี่ย่านครับหมอเนี่ย บอกว่ามันบ่มีหยังจักสิย่านนี่หยัง เอา
เนี่ย
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน
อ่ะ พูดสิลูก
เว้าตาม
ขอบคุณเอ ขอบคุณ เอฟ ซ
เว้าเป็นภาษาลาว
ี นะครับ
ขอบคุณ เอฟซี
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่าน
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน
พูดดีๆ
ที่คอยติดตามรับชม
ที่ที่คอยติดตามรับชม
น้องลูกกี้และพ่อและแม่
น้องลูกกี้และพอและเมย์
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่มากๆครับผม
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่มากๆครับครับผม
ขอให้พ่อพ่อแม่แม่สุขภาพแข็งแรง
พูดดีๆ
โปรด
โอ้
ขอให้พ่อพ่อแม่แม่สุขภาพแข็งแรง
ขอให้พ่อพ่อแม่แม่สุขภาพแข็งแรง
เบาเล่า ขอให้
สุขสมลำเรื่อสำเร็จยิ่งเรื่องยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมสวัสดีคร
ยิ่งขึ้นไปครับผม
สัวัสดีค่ะ
บ
<laughs> เบาเองเลยจำได้
ปิดคลิปให้พ่อได้แล้ว
อ่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแต่ไปดูหลักฐานด้วยนะถ้าใครไม่เชื่อ
ไปก่อนแล้ว